ช่วงเปิดใจไขปัญหาสนับสนุนโดยโครงการ CSR ระยอง
ครับในช่วงเปิดใจไขปัญหานะครับวันนี้ก็จะหาแนวทางนะครับในการแก้ไขปัญหาร่วมกันที่สมุทรสาครนะครับหลังจากที่ชาวบ้านชาวชุมชนในพื้นที่สมุทรสาครนี่มีการเรียกร้องให้ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมผู้ประกอบการที่มีการซื้อแล้วก็มีการขายที่เกี่ยวข้องกับถ่านหิน ซึ่งส่งผลกระทบต่อเขาโดยตรงนะครับวันนี้ผมคุยกับทางประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครคุณอภิชิตประสบรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเรียนถามคุณอภิชิตเลยแล้วกันนะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหลักๆนี่มันเกิดจากอะไรก่อน
ก็เกิดจากการที่ทางผู้ค้า
ครับ
ประกอบกิจการถ่านหินเนี่ยเขาก็ เดิมเริ่มจากกิจการเล็กๆก็ไม่ได้มีอะไรมากเสร็จพอกิจการขยายเติบโตเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเนี่ยมีคนสนใจใช้ของมากขึ้นการลำเลียงการขนส่งอะไรมันก็มากขึ้นพอมากขึ้นเนี่ยแน่นอนครับมันก็ต้องเกิดผลกระทบผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือหลักๆก็จะเป็นเรื่องของฝุ่นละออง
ครับ
ในอากาศ
เราจะแก้ไขยังไงฮะเราจะมีความร่วมมือยังไงเพราะว่าการเรียกร้องที่ผ่านมานี่ทำให้ถนนพระราม2นี่ปิดอัมพาตเลย
ครับ ใช่วิธีการจริงๆปิดก็ถูกแล้วฮะก็คือปิดทุกอย่างที่ทำให้มันเกิดฝุ่นละออง
ครับ
คือแน่นอนฮะถ้าว่าทุกอย่างเราจัดเข้าไปอยู่ในระบบปิด ไม่ว่าจะเป็นเรือที่ขนส่งเข้ามาในทางน้ำเนี่ยนะครับตัวเรือเนี่ยใส่สินค้ามาเราก็ทำผ้าใบปกคลุมมิดชิดแล้วก็พอส่งเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยมาถึงท่าเรือท่าเรือก็ทำเป็นระบบปิดเอาเรือทั้งลำเข้าไปในท่าเลยแล้วก็ใน ท่านี่ก็ทำเป็นระบบปิด
ครับ
นะปิดหมด มันก็ไม่มีฝุ่นละออง ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับทำครึ่งๆกลางๆยังไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าพอเราทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยถ้าเรือทำระบบปิดทุกด้านฝุ่นละอองก็ไม่ออกการขนถ่ายลำเลียงเนี่ยมันก็สามารถทำได้ง่าย
ครับ อันนี้ก็คือแนวทางในการที่จะเสนอถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นรูปธรรมเพราะว่าทางชาวบ้านก็เรียกร้องว่าเอาล่ะตอนนี้หยุดไปก่อน แล้วก็จะมาคุยกันทั้งหมด5ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการของชาวบ้านตัวแทนชาวบ้านแล้วก็ทางด้านของผู้ประกอบการ
ครับคือต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าตอนนี้เริ่มท่าเรือ บางแห่งเริ่มทำแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็บริษัทผู้ประกอบการกิจการถ่านหินเนี่ย ก็เริ่มทำแล้ว นะครับว่าเขาคิดที่จะทำเขามีตัวอย่างออกมาหมดแล้วว่าโมเดลของเขาเนี่ยจะทำออกมาเป็นยังไงเป็นลักษณะไหนทำให้เราดู ซึ่งดูแล้วก็ค่อนข้างมีความมั่นใจ
ครับ
ว่าสามารถที่จะ ป้องกันฝุ่นละอองที่จะกระจายในอากาศได้
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนแรกมันเป็นเพราะอะไรเพราะผู้ประกอบการละเลย กรมเจ้าท่าไม่ดูแลหรือมันเป็นเพราะอะไรฮะ
มันทั้งหมดแหละครับคืออย่างนี้ฮะว่าในส่วนของการที่ขนส่งเข้ามาเนี่ยนะฮะ พอเอาเข้ามาเนี่ยเราก็เหมือนกับเห็นแบบจนคุ้นชินตาเนี่ย
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่าง ชาวบ้านก็น่าสงสารว่า ทุกวันเห็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้นะมันเลยกลายเป็นเรื่องปกติ จนอยู่มาวันหนึ่งแล้วชาวบ้านชักไม่ไหวละหายใจไม่ออกนะฮะว่า เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง
อืม
นะฮะก็เกิดการคุยกันแล้วก็จะขยายมาเป็นวงใหญ่ นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็จะมีกลุ่มชาวประมง นะฮะก็มีความเข้าใจว่าการขนถ่ายลำเลียงถ่านหินทางน้ำเนี่ย ทำให้ อัตราการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำลดลง
ครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพูดต่างคนต่างมีความเห็นของตัวเองออกมาแต่มีความทุกข์เดียวกันก็คือว่าเห็นฝุ่นบนอากาศนะครับหลังคาสกปรกอย่างนี้เนี่ยนะฮะมันก็กลายเป็นว่าทุกคนก็
อืม
มีความทุกข์เดียวกัน
จริงๆแล้วไอ้พื้นที่ปากแม่น้ำสมุทรสาครตรงนี้แล้วก็แม่น้ำท่าจีนเนี่ย
นะฮะ
มันได้รับการอนุญาตไหมฮะว่าให้มีการซื้อขายถ่านหินได้ผมเข้าใจว่าอันนี้มันเป็นอุตสาหกรรมหนักเหมือนกันถ้าถ่านหินเนี่ยมันจะต้องมีการอนุญาตอะไรต่างๆเพิ่มเติม
ผมเข้าใจว่าการขนถ่ายลำเลียงถ่านหินเนี่ยมันจะได้รับการอนุญาตจากท่าเรือที่ได้รับการอนุญาตเท่านั้น
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น เวลาจะขนถ่ายอะไรพวกนี้ ถ้าท่าเรือนี้ได้รับการอนุญาตให้ขนถ่ายก็มาได้
อืม
คำว่าการใช้ถ่านหินถ้าเราคุยกันไปแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นพลังงานทางเลือก ที่สามารถมาช่วยกับทางผู้ประกอบการจากเดิมเนี่ยเราใช้น้ำมันจนใช้น้ำมันเนี่ยน้ำมันทรัพยากรน้ำมันเริ่มใกล้หมดลงร่อยหรอลงแพงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะแล้วก็เราก็ไปหามาว่าเอามันมีตัวอื่นที่สามารถที่จะช่วยลดต้นทุนเราได้ไหมนะพอลดต้นทุนได้เราไปเห็นมามีถ่านหิน
ครับ
นะมันยังเหลืออยู่นะยังสามารถใช้ได้อยู่เราก็เอาเข้ามาใช้
ถ้าดูอย่างนี้แล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอาละหนึ่งคือผลกระทบที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันกับทางชาวชุมชน
ครับ
นะฮะที่เจอผลกระทบจากเรื่องของการขนถ่ายถ่านหินเนี่ยนะฮะทั้งฝุ่นละออง
ครับ อืม
อย่างที่ท่าน คุณอภิชิตพูดนะฮะบอกว่าบางคนนี่ก็โอ้โหตื่นมาหายใจไม่ออก
อืม อืม อ่า
ผมถามง่ายๆเลยว่าถ้าอย่างนี้เราคุยกับผู้ประกอบการเราจะมีการเยียวยาพี่น้องประชาชนด้วยหรือเปล่า
ผมคิดว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยทุกคนเนี่ย มีความคิดเดียวกันก็คือว่า เขาก็อยากจะประกอบกิจการค้าโดยสุจริต นะไม่ปล้นไม่จี้ไม่ขโมยใครแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เบียดเบียนใคร
อืม
นะผมเชื่อ นะครับแต่ในส่วนนี้เนี่ย บางครั้งสิ่งที่ทำไปเนี่ย
ครับ
ไปเกิดผลกระทบกับ กลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ย ก็มาหาทางวิธีทางแก้ไขนะครับ คนที่เกิดอาการป่วยจากเรื่องฝุ่นละอองตรงนี้เนี่ยเราคงต้องมาคุยกันอีกนานว่าเนี่ยมันป่วยจริงไหมเป็นยังไงแต่ถามว่า เป็นเข้าจริงๆเนี่ยผู้ประกอบการก็คงไม่ได้ละเลยหรอกครับแต่สิ่งที่เขาอยากจะทำตอนนี้คือการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานี้อีกเพื่อเขาจะสามารถที่จะอยู่ในกิจการนี้ต่อไปได้
จะทำยังไงถ้าข้อเรียกร้องยังยืนยันอย่างค่อนข้างชัดเจนว่าชาวบ้านบอกว่าหยุดก่อนอย่าเพิ่งทำยังไงก็ขอให้ปิดเพราะว่ามันส่งผลกระทบค่อนข้างนาน
คือตอนนี้เนี่ยนะผู้ประกอบการเองก็ยินดีนะฮะคือว่าถ้าให้ปิดภายในระยะเวลา3เดือนเนี่ยถ้าเขาแก้ไขขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วให้เขาทำไหมล่ะคราวนี้เขาก็ยินดีเขาหยุดหมดถ้าเรือก็หยุดขนถ่ายลำเลียงถ่านหินเหมือนกัน
ครับ
เพื่อที่จะปรับปรุงท่าเรือตัวเองให้เวลาขนถ่ายถ่านหินเนี่ยสามารถที่จะไปได้นะครับ อีกทางหนึ่งเนี่ยเราเป็น องค์กรนะสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็เป็นองค์กรที่บังเอิญมีสมาชิก3กลุ่มนะครับก็คือว่าในกลุ่มของผู้ค้าขายถ่านหินเนี่ย
ครับ
เราเรียกว่าคนขายถ่านเนี่ยก็เป็นสมาชิกคนใช้ถ่านก็เป็นสมาชิกคนไม่เอาถ่านก็เป็นสมาชิกหมายถึงว่าคนที่ซื้อถ่านจากคนขายเนี่ยสมาชิกเราเหมือนกันคนที่ไม่ต้องการถ่านหินเนี่ยที่พูดถึงบอกคือเขาได้รับผลกระทบเนี่ยก็เป็นสมาชิกของเราเหมือนกันเราอยากจะเชิญชวนชาวบ้าน
ครับ ครับ อืม
นะว่ามาร่วมกับสภาอุตสาหกรรมเพราะเรามาช่วยกัน ผมได้ประกาศไว้นะครับว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าในการ ปรับปรุงแก้ไขในครั้งนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าสถานประกอบการ ค้าถ่านหินรายใด ไม่ให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ย สภาอุตสาหกรรมนี่แหละครับ จะออกมาเป็นคนที่ ต่อต้าน
อืม
แล้วก็จะชักชวนให้สมาชิกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยทั้งประเทศ นะครับไม่สนับสนุนสินค้าของบริษัทนั้นๆนะครับ
จะทำได้
ก็เราก็จะพยายามนะครับแต่ว่า ก็ต้องบอกข่าวอีกเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งอาจจะเราก็ยังไม่ได้บอกกับใครมาก่อนนะฮะจริงๆตอนนี้กลุ่มผู้ประกอบการถ่านหินเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งท่าเรือหรือผู้ค้าเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ได้มีการรวมตัวกันแล้วเราก็ได้พามาจับเข่าคุยกันละแล้วก็บอกว่า เนี่ยในเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยถ้าอยากจะอยู่ในอาชีพนี้ต่อไป เราก็ต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาทุกคนยินดีทำหมด
อืม
นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ได้เขาก็ไม่ทำ
อืม
เขาก็จะไม่อยู่ในอาชีพนี้อีกต่อไป
ครับ
ก็ยินดีนะฮะแต่เพียงแต่ว่า ตอนนี้อยู่ที่ชาวบ้านแล้วฮะจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้เราได้ติดต่อกับนักวิชาการ นะจากจุฬาลงกรณ์
ครับ
นะครับซึ่ง ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมเหมืองแร่ ปิโตรเลียมนะครับ ผมจะเชิญมาแล้วก็จะให้ท่านทำงานวิจัยเกี่ยวกับว่าการขนถ่ายลำเลียงถ่านหินเนี่ย มันมีผลกระทบต่ออัตราการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำมากน้อยเพียงใด
ครับ
ตรงนี้นี่เป็นสิ่งที่เรากำลังจะทำ
นะก็อาจจะเป็นแนวทางนะฮะในการให้ทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่มากขึ้นนะครับเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของประมงนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเรื่องของแนวทางในการขนถ่ายแต่ว่าจุดตรงกลางนี้ต้องไปหากันอีกทีนะฮะเบญจภาคีไม่รู้จะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ฮะ อืม ใช่ อ่า
ออกมาได้มรรคได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ทาง
อ่าใช่ครับ
ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครนะคุณอภิชิตพูดก็ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะว่าถ้าหากทำไม่ได้
อืม
ผู้ประกอบการทำไม่ได้เราก็จะมีมาตรการในการแซงชั่น
อืม อืม อืม
นะครับแต่ว่าในส่วนหนึ่งก็คือทางด้านของประชาชนเองคนในพื้นที่เองจะให้โอกาสหรือไม่อย่างไรก็คงต้องติดตามนะครับวันนี้ขอบพระคุณทางด้านของประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครครับผมครับ
อืม ครับ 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 อืม
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงพลิกฟื้นคืนฝันครับ
แล้วเมื่อไหร่แม่จะได้กลับบ้าน
การรอคอยนี้จะสิ้นสุดแบบไหน คุณช่วยได้ ร่วมบริจาคสร้างสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชที่ใหม่และทันสมัยเพื่อการวิจัยและรักษาผู้ป่วย ศิริราช โรงพยาบาลของแผ่นดิน